แล้วค่ะทุกคนคะเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะคะนี่หน้าตาก็เริ่มสิเป็นแบบมวยๆแล้วนะเพราะหยังตอนนี้ทาแค่ว่าเครื่องซักผ้ามันหยุดหยุดปุ๊บมุ้ยก็เตรียมตัวแล้วนะคะทุกคนไปหาอยู่หานอนแล้วเนาะค่ะอาจสิตายจะเจิดให้เบิ่งเด้อค่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็เตรียมไว้คุณทรายเรียบร้อยแล้วล่ะมุ้ยก็สิเข้าไปเตรียมตัวคือไปนอนนั่นเองนะคะ ข้างหลังกับหม้อหุงข้าวเจ้าของหุงไว้เรียบร้อยก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำหยังหลายดอกค่ะทุกคนมาเมื่อยๆก็หลับก่อน <laughs> ตอนนี้ตาก็เริ่มเข้าเบ้าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าการพักผ่อนของมุ้ยตัวมื้อนี้ต้องเป็นสองยก ยกเดียวบ่ได้นะคะ หลังจากเลิกงานมาแล้วก็มาพักผ่อนเอ่อตื่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เข้านอนอีกรอบนึงนะคะ ตื่นอีกรอบนึงก็สิตีสี่ครึ่งนี่แหละเป็นจั่งซี้กิจวัตรประจำวันถ้าเราเข้างานตอนเช้านั่นเองเนาะค่ะ แต่ส่วนหลายมื้อก็ต้องใช้เวลากับหลายๆเรื่องเนาะ อย่างเช่นการเฮ็ดคลิปของมุ้ยก็ต้องเบิ่งว่ามุ้ยมีเวลาตอนใด ถ้ามีเวลามุ้ยก็ฟ้าวให้เฮ็ดให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ อย่าฟ้าวหนีหายไปไสเด้อจ้าทุกคนค่ะ บางเทื่อมันอาจสิล่าช้าแหน่กับการเฮ็ดขอกเฮ็ดคลิปหรือว่าโหลดคลิปนะคะ บางเทื่อมันก็มีมื้อที่แบบเข้าข้างซะเหลือเกิน แล้วก็มื้อที่บ่ได้เข้าข้างเราซะเหลือเกินนะคะ ดวงบุญตาวาสนานะคะทุกคน <laughs> เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะ เตรียมตัวยังอยู่ในชุดนอนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามุ้ยได้อาบน้ำอาบในแล้วก็บ่ง่ายโลด แล้วก็มาทิ้งท้ายด้วยการสระผม เพราะว่าถ้าบ่สระบ่ได้นะคะ เกาเบิดมื้อเบิดคืนคักๆเที่ยวก่อนลองเบิ่งนะคะสามวันนะคะ คุณจะไม่สระผมว่าซั่นเพิ่นบอกเจ้าของ บาดนี้เอาไปเอามา <laughs> บ่รอดนะคะต้องสระ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะคะเฮ็ดอิหยังก็ตาม ถ้ามันสกปรกมากๆเราก็ต้องฟ้าวทำความสะอาดมันออกเนาะมุ้ยนี่ชอบเป็นแบบเขาเอิ้นจั่งใดล่ะเขาเอิ้นเป็นเม็ดตามไรผมน่ะทุกคน เวลาเรามาอยู่เมืองนอกโดนๆแล้วอาบน้ำอาบในแล้วมันบ่ได้ชินน่ะกับเขาอะ มันก็สิมีแหน่บางปัญหากับชีวิตตรงนั้นเนาะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมุ้ยก็พยายามนะหาหลายรูปแบบอีหลีนะคะ หาทั้งแบบหาทั้งผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็คือเคล็ดลับต่างๆ ลองมาใช้เบิ่งมันก็บ่ work เพราะหยังด้วยความที่เราบ่ต่อเนื่องพร้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับแต่ละเคล็ดลับออกมานี่บางเทื่อนี่ก็เฮ็ดให้ผมมันวับนะคะ บางเทื่อก็เฮ็ดให้หัวแห้งแบบแห้งคันกว่าเก่าทำนองนี้ มันก็เลยบ่ไหวสมดุลก็บ่มีจั่งซี้เนาะค่ะมุ้ยก็เลยต้อง โอ๊ย เอาใส่ตามมีก็เยิมนี่ล่ะ เอาเอาที่ได้เฮ็ดได้ก็เฮ็ดนี่ล่ะ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ได้ทำนองนี้เนาะค่ะ แล้วสำหรับหลายๆท่านนะคะ ถามมาเนาะว่าเอ่อมาอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ย เป็นหยังอังอยากจะหวนกลับเมืองไทย เป็นหยังนู่นนี่นั่นเนาะค่ะมุ้ยอ่าด้วยความเป็นจริงแล้วเนาะค่ะ ถามว่าอยากจะกลับไปเลยบ่มันมันก็สองสองจิตสองใจนะคะ ในความที่เฮามาอยู่ทางนี้แล้วนะคะ คือความเคยชินของเฮามันก็หลายอย่างเนาะ ถ้าไปอยู่เมืองไทยเฮาก็ต้องปรับตัวหลายอย่างคือกัน แต่มุ้ยก็เลยได้คุยกับแฟนว่า เออครึ่งต่อครึ่งก็ได้หรือว่าสามเดือนสี่เดือนจั่งซี้ไป ไปอยู่แล้วเขาก็ฟ้าวกลับคืนมาคือเก่าทำนองนี้เนาะค่ะ มันก็บ่โดนระยะเวลามันคราวเดียวทุกคนผ่านเดือนหนึ่งนั่นผ่านปั๊บๆๆๆแต่ว่าสิ่งที่มันสิหนักแน่ก็คือเรื่องของตั๋วเครื่องบินก็สิแพงขึ้นทุกคนค่ะ เตรียมพร้อมกันเบิดซุคนเด้อถ้าผู้ใดอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าผู้ใดอยู่ฝั่งไทยตายตัวแล้วเนี่ยก็คือว่า เออ ยินดีด้วยนะคะบ่ต้องมาในมานั่งจ่มเรื่องนี้นะคะสำหรับตัวมุ้ยเองนี่ก็ต้องฟังเบิ่งก่อนเนาะแต่ว่าที่แน่ๆคิดว่าตั๋วเครื่องบินน่าจะแพงขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะเพราะหยังค่านำ้มันก็เเพงขึ้นเด้ น้ำมันแพงขึ้นนะคะ โดยโดยเฉพาะช่วงวิกฤตของเขามีอันสงครามนี่เนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราได้แบบว่าต้องได้เสียนู่นค่านี่หลายเกิน เกินอัตรา แต่จั่งใดก็สู้ๆเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะที่เฮ็ดงานเอ่ออยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ ผู้ใดขายแรงงานคือกันกับมุ้ยอยู่ทางนี้ก็เอ่อสู้ๆกันไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน มีเวลาเราก็เข้ามาทักทายกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเอ่ออยู่ทางนี้เราก็ฟ้าวกอบโกยเอาถ้าผู้ใดมาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะ แล้วก็บ่ได้มาใช้ชีวิตตามที่เอ่อคือมีครอบครัวทางเมืองนอกโดยตรงเนาะ มันก็สิดีไปอีกอย่างหนึ่งคือเราหาหาแล้วพักผ่อนแล้วก็ฟ้าวกลับบ้านเราเนาะจั่งใดก็ตามไปอยู่เมืองนอกเมืองนามาอยู่พี้ว่าดีเลิศประเสริฐศรีเมืองไทยเราดีกว่านะเว้าเว้าให้ฟังคักๆเพราะหยังเพราะว่ามุ้ยมาใช้ชีวิตทางนี้แล้วคำว่าเอ่อเฮ็ดงานนี่เขาเฮ็ดเป็นเครื่องจักรอีหลีกับคน เขาบ่ได้เฮ็ดคือจั่งอยู่บ้านเราเดะบ้านเรานี่แบบว่าชิลๆได้เจ้าสิเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดไปในลักษณะใดก็ยังเฮ็ดได้นะ มีเวลาพักผ่อนพร้อม อันนี้บ่มีเวลาพักผ่อนเดะ เขาเคร่งครัดกับเรื่องเวลาเวลาคักๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคิดเบิ่งเอาเด้อค่ะ ผู้ใดสิมาอยู่เมืองนอก แต่ก็ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเลย ทั้งหน้าใหม่ทั้งหน้าเก่านะคะ ที่เคยมาแล้วแล้วก็อยากยังอยากมาอยู่จั่งซี้ก็คือลองเบิ่งเนาะชีวิตของคนเรามันก็มีเรื่อง story เล่าอยู่ตลอด แต่ถ้าบ่มาลองเบิ่งก็บ่รู้จักการใช้ชีวิตทางนี้แม่นบ่เขาบอกว่าเขาบอกว่าอย่าฟังแต่เขาบอกว่า ให้เจ้ามาลองใช้เบิ่งเจ้าก็สิรู้จักคำตอบเองเนาะนี่ล่ะคลิปนี้มาเว้ากันอ่าสั้นๆนะคะบ่ได้เว้าหยังกันหลายมากมาย เห็นแต่งแต่พี่ๆเพิ่นมาถามเนาะว่าเป็นหยังอยากหวนกลับ เพราะว่าอยู่ทางนี้ใช้ชีวิตก็ดีอยู่แล้ว เป็นหยังกังอยากสิกลับเมืองไทย เอ่อด้วยความที่มุ้ยเป็น มีมีอยู่เรือนหลังเอ่ออยู่เรือน มีลูกสาวสามสาวเนาะค่ะ มีแต่ผู้สาวเบิด บ่มีผู้ชายจักคนทุกคน มุ้ยก็เลยต้องเตรียมพร้อมตุกกับจุดนั้น ถ้าบ่ผู้ใดผู้หนึ่งก็ต้อง มันก็ต้องมีคนสับวางไปอยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นมุ้ยถึงได้พยายามอย่างเดียวคือว่า เฮ็ดอิหยังก็ได้นะ เพื่อให้ดูแลครอบครัวได้แล้วก็พ่อแม่เราไปพร้อมได้ สิ่งสิ่งนี้มันพยายามเฮ็ดให้มุ้ยเอ่อได้มีสติหลายๆเรื่องนะคะ ในการที่ใช้ชีวิตแล้วก็การเฮ็ดการเฮ็ดงานทางนี้พร้อม เพราะว่าเราเฮ็ดไปแต่ละมื้อนี่เราก็ต้องรู้จักจุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายหลักของเราอยู่แล้วเนาะค่ะ บางคนนี่ก็บอกว่า เออทำงานไปแล้วน่ะ ตังค์ได้แล้วน่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเก็บมันหรอก ใช้ไปใช้ไปทุกวัน เดี๋ยวมันก็หาได้อีก อย่าคิดนะคะ บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้นี่ล่ะทุกคนคะมันจูวิตจูว่างเราก็ยืมหมู่ยืมพวก มันบ่ดีเลยล่ะนะเว้าเตือนสติกันไว้ก่อนเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรารู้จักการวางแผนจักหน่อยเนาะค่ะรู้จักหน้ารู้จักหลังแหน่ ทุกๆอย่างมันก็สิราบรื่นในการใช้ชีวิต อยู่ไสก็อยู่ง่าย อยู่นี่ก็อยู่ง่าย อยู่ทางเมืองไทยก็อยู่ง่าย ถ้าเรามีสติแล้วก็รอบคอบในการอ่าใช้งอกใช้เงินเนาะค่ะ ยิ่งปัจจุบันนี้ยุคสมัยนะคะ เราต้องมารับ หลายๆอย่าง โควิดตั้งแต่โควิดยาวลาดฟาดมานี่ เงินทองหายากนะคะบ่แม่นว่าหาง่ายๆ คิดถึงบ่ว่าเจ้าไปตลาด คุเทื่อนเจ้าสิเห็นคนหลายขนาดทุกมื้อนี่แทบสิบ่มีคนย่างตลาด คิดง่ายๆแค่นั้นเนาะ โอเค รออีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหลายแป๊บแล้วได้เดี๋ยวนี้ก็เปิดเครื่องซักผ้านี่ทุกคนค่ะก็ยังปองแลงปองแลงปองแลงอยู่ ถ้ามุ้ยบ่นั่งท่าก็บ่ได้อีก เดี๋ยว เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะก็ย้านเนาะย้านมันลัดวงจรโน่นนี่นั่นมุ้ยก็ ต้องเบิ่งซะก่อนมุ้ยก็สิบ่ตั้งถิ้มไว้โดยอัตโนมัติแม่นมันอัตโนมัติอยู่ก็จริงนะคะเราก็ต้องมาปิดมันอยู่คือเก่า เนาะ นี่ล่ะ อืม การเว้าการจาของมุ้ยก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะทุกคนค่ะ เอาชีวิตประจำวันมาเว้าสู่ฟัง แล้วก็หลายๆเรื่องเบิ่งดูบ่ทันได้แล้ว ทุกคน นี่ล่ะเรือนซานลานแป้นนะคะ มีหยังที่แบบจีรังกับเฮาแหน่ ร่างกายของคนเฮาคือกันก็บ่ได้จีรังอิหยังมากมาย เฮ็ดหยังก็เฮาก็ต้องได้ เฮ็ดของเฮาไปแล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไป แต่ละมื้อละเว็น โอ้ย อืม เดี๋ยวมุ้ยก็จะได้เตรียมตัวไปนอนทุกคนค่ะ ตาก็หมอยๆแล้วเนาะ สู้ๆสู้ๆชีวิตนี้ยังไม่สิ้นนะคะ ดิ้นมันต่อไป ดิ้นมันต่อไป <coughs> หลังคดหลังแข็งกะต้องทำนะคะ เพื่อหยังเพื่อชีวิตเจ้าของนี่แหละ เพื่ออนาคตผู้อื่นบ่แม่นเด้อนาคตอนาคตของเจ้าของก็วางไว้เอา ว่าอยากได้แบบใดเนาะค่ะ นี่ละความเป็นไปมาของชีวิตของเฮามุ้ยก็เลยเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตแต่ละมื้อการใช้ชีวิตจั่งซี้ล่ะ บางบางคนเพิ่นก็ว่า โอ้ยเล่าอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็ลองพยายามนะคะ พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ลองฟังเบิ่งว่าเสียงของแต่ละคนมันก็แตกต่างกัน การเว้าการจามันก็แตกต่างกันนะคะ มันสิให้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่ได้เนาะค่ะ จั่งใดก็ตามอยากจะให้ทุกคนเนาะเข้าใจกันและกันนะคะอ่าบ่ต้องมีข้อโต้แย้งหลาย ถ้าหลายเกินไป มันก็ต่างฝ่ายต่างอยู่คือว่าล่ะนะคะ ทุกคน อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะคะบ่เจ็บบ่จนนะคะร่ำๆรวยๆบ่สุคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่แม่นแค่ว่าคำเว้าของมุ้ยนะคะมุ้ยก็อยากให้ทุกคนเนาะได้ปรับปรุงเจ้าของแล้วก็เฮ็ดไปนะคะ ในสิ่งที่เจ้าเจ้าของน่ะว่ามักว่าชอบ แล้วก็อยากจะได้สุขภาพก็ต้องเน้นไปมัน แต่สำหรับสาวสว่างเองก็พยายามอยู่หากมันก็เฮ็ดยากอยู่เนาะทุกคนค่ะ โอเค คลิปนี้ต้องขอตัวแล้วทุกคน ได้ยินแป๊บๆแป๊บๆแล้วนะคะ สงสัยสิเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน อ่า เครื่องซักผ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอไปนอนแล้วทุกคน คลิปก่อนหลับนะคะ จะเป็นประมาณนี้ล่ะ <laughs> ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอตัวแล้วนะคะ Good night บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ